คอร์ส Run and Fun ครับ อันนี้ถูกออกแบบมาครับสำหรับบุคคลที่ไม่เคยมีพื้นฐานการยิงปืนเลยนะครับ จะได้รู้จักกฎความปลอดภัยการใช้อาวุธพื้นฐานการใช้อาวุธนะครับหนึ่งถึงเจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็คือการควบคุมทั้งหมดตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับ การจับปืนให้แน่นนะครับไอ้ตรงนี้จะเป็น beaver tail นะครับ ก็คือห้ามให้มีช่องว่างตรงอุ้งมือตรงนี้ ต่อไปจะเป็นการทบทวนพื้นฐานการยิงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ได้ให้ทำการ dry fire ก่อนนะครับ ครั้งแรกคือหนึ่งท่าทางครับ ให้ยืนให้ยืนทำการ dry fire ได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดท่านะครับ ขาขวาออกมานิดนึง โอเค ยืนยืนให้ขม จับปืน โอเค กลับมา เวลาจับปืนนะครับ ให้แนวปืนอยู่ไปข้างหน้าลักษณะนี้นะครับ ห้ามไปซ้ายหรือไปขวาแบบนี้ ให้อยู่หน้าตลอดนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเรายิงกับคนอื่นอาจจะมีผู้ยิงคนอื่นได้ ถืออยู่ในระดับอกถ้าถือปืน ลองทำการจัดศูนย์ เล็งควบคุมลมหายใจนะครับ ควบคุมใจเข้าหนึ่งร้อยผ่อนออกยี่สิบ นิดนึง ค่อยๆลากไกลครับนิ้วช้าๆ ปึ๊บ แล้วก็เล็งตาม พอเล็งตามก็คือเล็งไปที่เป้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ควบคุมตัวเองผ่อนคลายร่างกายอยู่ท่าถือปืนใหม่ หลังจากนั้นเซตไกลทำการ ทำทำการไดไฟเหมือนเดิมครับ โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงโอเคครับ โอเคเก็บปืนเข้าซองนะครับ เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยแล้วครับ
อันนี้แค่ไดไฟก่อนยังไม่ทำการยิง
แค่นี้รู้สึกตื่นเต้นนะ รู้สึกเหมือนแบบมันยังมีจังหวะที่ยังหายใจติดติดขัดขัดๆอยู่
ค่อยๆเรียนกันไปแล้วก็ค่อยๆยิงนะครับ
ครับ ครับ
เล็งได้จัดศูนย์ได้มั่นใจก็ค่อยทำการยิงครับ
โอเค
ตอนนี้เดี๋ยวจะทำการยิงกระสุนจริงแล้วเดี๋ยวให้กินน้ำพักห้านาที
โอเคครับ
โอเคครับ ก่อนจะทำการยิงก็ต้องฝึกโหลดกระสุนก่อนห้านัดนะครับบรรจุเข้าแมกกาซีนนะครับเดี๋ยวผมช่วยโหลดหนึ่งแม็ก
ครับ ครับ
ก็คุณตุมตามก็โหลดอีกห้านัด
คราวนี้ถ้าจับในการจับ magazine หรือการโหลดต้องต้องจับลักษณะไหนครับ
ของผมนะครับจะจัดแมกกาซีนอยู่ในลักษณะนี้ ให้ หน้าแมกกาซีนนะครับอยู่ด้านหน้า
ครับ
เพราะวิธีการหยิบมันจะหยิบได้ง่ายเห็นไหมครับหยิบขึ้นแบบนี้อลองทำตามดู
หน้า magazine ก็คืออันนี้คือด้านไหนด้านหน้าด้านหลังครับ
ใช่ครับ อันนี้ด้านหน้าครับอันนี้ด้านหลังครับ
โอเค หน้า
ต้องจับมือซ้ายครับเพราะเราเอาไว้ฝั่งซ้าย
อ่า
เนี่ยตอนหยิบขึ้นมาเห็นไหมครับ เราแค่พลิกมือนิดเดียวแล้วก็หยิบใส่
อ่าโอเคด้านด้านหน้าจะอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมครับ
ช่องใส่ magazine ได้เลย ใช่ครับ
พลิกขึ้นมาเสียบ
ครับ ถ้าเกิดว่าบางคนก็ถนัดแบบนี้มันก็ใส่ได้สองแบบแต่ให้อยากให้ทำแบบนี้มากกว่าเพราะมันมีผลต่อตอนกลางคืนแต่แบบนี้สามารถแล้วหยิบแล้วเสียบใส่ได้เลย
โอเค แล้วสุดท้ายเรื่องของการจัดวาง alignment ต่างๆเนี่ยครับก็คือเพื่อความไวและความ
ใช่ครับ
สะดวกในการใช้งานถูกไหมครับ
ใช่ครับมีผลครับ
เท่ากับว่าพอฝึกไปเรื่อยๆมันจะเป็น muscle memory ที่เราต้องฝึกถูกไหมครับเวลาในยามคับขันเนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่เราฝึกกล้ามเนื้อเราบ่อยๆมันจะไม่ต้องคิดมันจะออโต้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าทำบ่อยๆนะครับอวัยวะของของเรานะครับก็จะชินกับพวกอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ครับไม่ว่าปืน magazine นี่คือเหมือนอวัยวะเราเลยหยิบโดยที่แบบไม่ต้องมองก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม จริงๆเนี่ยเรื่องเหล่านี้เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้คือมันกีฬากีฬานะครับในเรื่องของ
ครับ
muscle memory เนี่ยคือเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับทุกๆกีฬาเลยโอ้โหแค่ฝึกตรงเนี้ยจนกระทั่งเป็น
ครับ
muscle memory ก็ผมว่าก็ใช้เวลาแล้วกว่าจะไปถึงขั้นประเมินสถานการณ์ได้เนี่ยอาจจะต้องวนแล้ววนอีกทำซ้ำทำซ้ำ
ครับ ใช่ครับ สองสามเดือนต้องแบบฝึกทุกวันทุกวันนี้ครับแต่สำหรับ
หลายเดือน
พลเรือนที่เข้ามามามาฝึกเนี้ยก็สามารถไปได้ต้องฝึกบ่อยๆเราสามารถแบบทำให้คุณวันนี้ให้คุณยิงปืนเป็นได้ในวันเดียวสามารถทำได้เลย
อืมโอเคเพราะฉะนั้นก็ถ้า break down มาใน ชื่อหลักสูตร Rush and Fun วันนี้เนี่ยผมอาจจะชอบอะไรที่มันเจาะลึกนะครับแต่ก่อนจะไปลึกก่อนจะไปยากก่อนจะเริ่ม
ใช่ ใช่ครับ
tactical ต่างๆก็ต้องเป็น basic ก่อนซึ่งอ่ะเรากลับมา
ใช่ครับ
basic ก่อน
ครับ
โอเค ก็บรรจุเลยใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวทำการบรรจุก่อนครับห้านัดครับอันนี้เดี๋ยวผมช่วยบรรจุอีกห้านัด
ครับ
นะครับหยิบขึ้นมาครับ ผมจะหยิบมาก่อนถ้าเกิดว่าเรามาหยิบโหลดหยิบโหลดมันจะเสียเวลาครับเมื่อครบห้านัดแล้วทำการบรรจุอย่างนี้ครับ
ครับ
จับนี้ครับ นี่ครับ
ต่อ
แล้วกดลงนิ้วโป้งกด อันนี้ก็ดันลงสองนัด
อืม
สามนัด เดี๋ยวต่อไปจะให้ผู้ยิงเข้าแนวยิงนะครับทำการยิงนะครับจะสั่งบรรจุนะครับผมก็สั่ง load and make ready นะครับก็คือให้ค้างสไลด์ก่อนนะครับเหมือนขั้นตอนที่ฝึกไปเมื่อกี้ เดี๋ยวรอคำสั่งนะครับเก็บปืนเข้าซองกันครับผู้ยิง
โหลด โหลด
ผู้ยิง load and make ready
Load and make ready
ครับหยิบปืนขึ้นมา ค้างสไลด์ ค้างสไลด์ให้อยู่บริเวณนี้ครับแบบนี้ครับ ครับ โอเคเมื่อค้างสไลด์เสร็จให้อยู่ในท่า working space ท่านี้ ดูสามจุด เช็คสามจุดก่อนว่ามีกระสุนไหมปืนเคลียร์ไหมลำเพลิงนะครับแล้วก็ เนี่ยดูลำกล้องนะครับแล้วก็เอามือแย่แมกกาซีน อ่าไม่มีเคลียร์ทุกอย่างหยิบแมกกาซีนขึ้นมา ซองในสุด อ่าทำการบรรจุนะครับทำการบรรจุ
เข้าเลย
เสียบเข้าไปปึ๊บพลิกพลิกดู พลิกดูแล้วปล่อยสไลด์ อ่าปล่อยสไลด์อ่าเห็นกระสุนเข้าลำเพลิงแล้วทำการ mark เป้า
ครับ
mark เป้าอย่าเพิ่งทำการยิงให้ mark เป้าก่อน mark เป้าไว้หลังจากนั้นให้ผู้ยิงปืนเข้าซอง
อ๋อ
ครับเก็บปืนเข้าซอง ในกระสุนจะมีกระสุนจริงอยู่ห้านัดนะครับจะสั่งทีเดียวให้ยิงห้านัดนะครับยิงเทียนัดลดปืนลงยิงเสร็จแล้วก็ทำการยิงใหม่นะครับนึกขั้นตอนดีๆเจ็ดบวกหนึ่งนะครับ
ครับ
ผู้ยิงอยู่ท่าถือปืน อยู่ท่าถือปืนครับ สั่งครั้งเดียวยิงห้านัด ready ครับ จัดศูนย์ดีๆก่อนครับ อ่าลดปืนลงเก็บปืนเข้าซอง อ่าผู้ยิงอยู่ท่าถือปืน อยู่ท่าถือปืน Shooter ready stand by up slow good อยู่ท่าถือปืนไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วยิงได้เลยจนกว่ากระสุนจะหมดนะครับ อันนี้กระตุกไกลนะครับ ยิงไปเรื่อยครับ นึกถึงขั้นตอนดีๆครับเจ็ดบวกหนึ่งนะครับ เล็งให้ดีจัดศูนย์ให้ดีทำการลั่นไกผู้ยิง unload inspect weapon ทำการปลด magazine อยู่ท่า working space ปลด magazine หยิบ magazine ออกมา อ่าหยิบไว้ครับแล้วก็หยิบใส่ซอง อ่าใส่ที่เดิมได้
ครับ
แล้วดูลำเพลิงปล่อยสไลด์ อ่าสองปืนสองมือครับจับสองมือครับทำการ mark เป้าทำการเซตเกียร์ไกอีกครั้งหนึ่ง อ่าเก็บปืนเข้าซองเก็บปืนเข้าซองนะครับ ผู้ยิงตรวจเป้าครับเดี๋ยวให้ตรวจเป้าครับเห็นไหมครับไอ้นัดแรกเนี่ยยิงดีมากเลย
อ่า
จัดศูนย์ดีมากทำการลั่นไกพอนัดสองเท่านั้นแหละความไม่ตื่นเต้นด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจมันเลยทำการหลุดเห็นไหมครับอันนี้บีบมือซ้ายมากเกินไปครับหรือว่าเกิดจากการจัดศูนย์ของเราไม่ดี
ผมรู้สึกว่ามือมันลื่น
อ่าเห็นไหมมีผล
แล้วมัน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 เหมือนมันมันสั่น
ถึงบอกว่าให้มั่นใจทุกครั้งก่อนเราทำการยิงถ้าเกิดเราเรา
ๆอ่า
mark mark เป้าแล้ว เราไม่มั่นใจเราก็ลดปืนลงแล้วก็ทำการยิงใหม่ได้ไม่รีบเมื่อกี้เป็นการคุ้นเคย
ครับ ครับ อืม
นะครับอันนี้มีสงสัยอะไรไหมครับในห้านัดนี้
ไม่สงสัยครับแต่รู้สึกว่าอาจจะต้องให้เวลากับตัวเองก่อนจะยิงมากขึ้น
ใช่ครับ ครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่ยิงดีเลยทีเดียว ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าได้ฝึกฝนได้บ่อยมาเรียนกับ
ครับ
ยู ที บ่อยรับรองเก่งแน่นอน
ดีเลยครับก็เดี๋ยวต้องซ้อมอีก
ครับ
ซ้อมอีกสักรอบกลุ่มมันน่าจะดีขึ้น
ใช่ครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการสุดท้ายนะครับคือรายการจัด stage นะครับที่เราได้ยิงมาทั้งหมดตั้งแต่รายการแรกจนรายการสุดท้ายเราจะมารวมกันทั้งหมดในสนามเดียวครับครับรายการนี้นะครับอาจจะเหนื่อยนิดนึงก็คือมาถึงตรงนี้จะให้ดันพื้นสิบครั้งนะครับเสริมสร้างกล้ามเนื้อนิดนึงเมื่อดันพื้นเสร็จนะครับมาลุกขึ้นมาให้ทำการยิงจุดดำนะครับสองนัดหลังจากนั้นให้วิ่งมาตรงนี้บริเวณกอยนี้ครับชักปืนพกออกจากซองยิงโมซัมบิกตัวสองหัวหนึ่งแล้วก็เก็บปืนเข้าซอง
ครับ ครับ
วิ่งไปที่กอยนี้ เราจะยิงแบบย้ายเป้า
ซ้ายไปขวา
ใช่ครับตึ้งตึ้งกระสุนจะหมดให้ทำการ emergency reload แก้ไขติดขัดเสียบซองใหม่เข้าไปแล้วก็ยิงอีกสองนัดตึ้งตึ้งแล้วก็เก็บปืนเข้าซองหลังจากนั้นให้วิ่งมาวิ่งมาหารถเราวันนี้เราจะขี่รถนะครับมันจะมีครูหนึ่งคนขึ้นไปด้วยแต่เราแต่เราเป็นคนขับแต่มีผู้โดยสารด้วย
คือผมต้องเข็นครู ครับ
ลองไดไฟก่อนครับเราจะแข่งกับเวลานะครับอันนี้ให้ช้าๆก่อน ซ้ายไปขวา อ่าลอง
ซ้ายไปขวา
อ่า อ่าใช้ความเร็วนิดนึงครับนี่เราวิ่งไป แล้วก็อ้อมกล้วย อ้อมกล้วยอ้อมกล้วย
โอ้โห
วิ่งมาอีกครับวิ่งมาอีก จากนั้นก็ส่งครูที่เดิมพอส่งเสร็จปุ๊บแล้วก็มาถังต่ออันสี่เหลี่ยมมีอยู่ประมาณห้าเพจนัดแรกให้ยิงเพจนี้ถ้าไม่โดนไม่เป็นไรก็ข้ามมาเพจสองเลยถ้าไม่โดนก็ไปเพจสามเป้าที่สี่ก็ยิงอันขวาหลังจากนั้นก็จะเหลือกระสุนให้ประมาณสามนัดยิงเพจนั้นให้ล้มอันสุดท้ายแค่นี้ก็สิ้นสุดของ Run and Fun Highlight ในวันนี้
ไป
ไป Load and wake ready
เอาให้เข้านะ เน้นเน้นเน้นแม่นยำนะครับ
ค้างสไลด์บรรจุกระสุนเข้าไป เก็บปืนเข้าซอง เมื่อได้ยินเสียง protaimer จะทำการเริ่มดันพื้นสิบครั้งแล้วก็ทำการยิงผู้ยิง shooter ready stand by สิบครั้งสิบครั้ง นับด้วยนับดังๆ
สองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบลุกขึ้นลุกขึ้น จับศูนย์ดีๆจับศูนย์ดีๆ ช้าช้าช้าๆ เก็บปืนเข้าซองเก็บปืนเข้าซอง go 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 ตัวสองหัวหนึ่ง ยิงได้เลยครับ เก็บปืนเข้าซอง มากล้วยมากล้วย ย้ายเป้ายิงย้ายเป้าเป้าสองนัด ติดขัดทำไงติดขัดทำไง
Stop it.
ทำไงทำไงทำไงต่อ ขวาสองนัด เก็บปืนเข้าซองเก็บปืนเข้าซองไปขับรถไปขับรถนักเรียนนักเรียนคนหนึ่งอ้อมอ้อมอ้อม คอยคอยคอย go go go
โอ้โห อ้า
ไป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 
อ้า อ้า
ไวกว่านี้ไวกว่านี้
อ้า อ้า
ส่งส่งส่งให้ถึงที่ส่งให้ถึงที่ มาถังมาถังมาถัง ยิงเพจแรกยิงเพจแรก ติดขัดติดขัดทำไงตบตบตบ
ก็เป็ด
ปล่อยยิงต่อครับ ดีเป้าต่อไปเป้าสองเลยนัดสอง ขวาไปขวาอันที่สี่ ขวาอีกอันที่ห้า ขวาขวาสุด โอเคต่อไปเป้ากลาง ยิงให้ล้มยิงให้ล้ม ช้าๆนัดสุดท้าย โอเค unload inspect weapon เคลียร์อาวุธครับ
เฮ้ย
สุดยอดครับ สุดยอด
เฮ้ย
ให้ทายว่าเวลาเท่าไหร่
ไม่รู้เลยครับ
<laughs>
ก็รู้สึกว่าเอาจริงตั้งแต่วิดพื้นแล้วณการวิดพื้นรอบที่สามตะคริวอกซ้ายมากินแล้วครับ
อืมพอเราดันพื้นปุ๊บรู้สึกว่าเรายิงดีขึ้นไหมครับ
โอ้โหสั่นเลยครับ รู้สึกสั่นเลยครับสุดท้ายเนี่ยพอร่างกายเรามันอยู่ในจุดที่มัน
ปรับสภาพ
ไม่ปกติผมรู้สึกว่าสติสำคัญที่สุด
ใช่ครับ
มือมันสั่นแต่สมองสติสมาธิก็ต้องอยู่ใน process เดิม
ใช่
นะครับเมื่อกี้ก็เป็นประสบการณ์ที่รู้สึกเฮ้ย ตื่นเต้นเวลาแย่ไหมครับเมื่อกี้
ให้ทายเท่าไหร่ครับถ้าคิดอะถ้าเราแบบคิดได้เลยเราเป็นผู้เล่นอะ
อืม
คิดว่าเท่าไหร่
ผมว่าก็ต้องมีสองนาที
ใกล้เคียงสองนาทียี่สิบวิ
โอ้โห
สุดยอดมากครับวันนี้ดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ดีมาก ก็เลยอยากจะบอกว่าการยิงปืนอ่ะถ้าไม่มีใครมากดดันเราอย่างเงี้ยเราสามารถยิงเข้าได้อยู่แล้วแต่ทีเนี้ยมันมีด้วยเวลาความเหนื่อยความหิวความอะไรต่างๆเงี้ยที่เราบางทีอาจจะเป็นด้วยสภาพอากาศด้วยเงี้ยบางคนก็อาจจะหลุดไปเลยก็มีสิ่งสำคัญก็คือสติและสมาธิให้นึกถึงขั้นตอนนี้ไปครับ
อืม อืม สิ่งที่ได้จาก ยู ดี ที นะครับมากกว่าแค่ยิงปืนจริงๆนะครับผมได้เรียนรู้ว่าการที่เราควบคุมร่างกายสำคัญมากพร้อมกับสติเราที่ต้องคอยจัดการขั้นตอนอยู่เสมอก็วันนี้นะครับขอบคุณครูฝึกมากนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็ขอขอบคุณ ยู ดี ที มากๆสำหรับประสบการณ์ในวันนี้นะครับมันทั้งเหนื่อยทั้งแบบสนุกมันมีความแบบอะดรีนาลีนรัชขึ้นมาแบบนะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนนะครับอย่างที่บอกตอนแรกฝึกตามสิ่งที่คนเรียนอยากได้เลยนะครับก็ยังไงติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับก็ฝาก ยู ดี ที ไว้ด้วย อี พี หน้าผมจะพาไปไหนเราไปดูกันต่อครับลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ